เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่ ต้องพูดจริงๆค่ะ ก็คือวันนั้นเนี่ยเราขึ้นไปสอนชั้นประถมนะคะ ก็เคยได้ยินมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละว่าเนี่ยพอไปสอนประถมเนี่ยก็จะมีกลิ่นนั่นนู่นนี่กลิ่นรองเท้ากลิ่นตัวเด็กนั่นนู่นนี่แต่ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเลยนะคะ วันนั้นเป็นวันแรกที่เดินขึ้นไปแล้วลมตีหน้าเข้ามาปึ้ง <gasps> เป็นวันแรกที่รู้สึกว่า เข้าใจความรู้สึกของคุณครูท่านอื่น <laughs> ที่สอนประถม แล้วกลิ่นตัวเด็กอ่ะมันตีขึ้นหน้าจริงๆแบบ โอเคหนูคะ เต่าเหยียบโลกลูกใช้ดีมากไปใช้ค่ะสารทรงสารส้มอะไรใช้ไปเถอะลูกนะคุณครูขอร้องเห็นแก่ชีวิตคุณครูนะคะมันตีแบบ ปึ้งแล้วคาบนั้นคือตลบอบอวนไปด้วยความแบบ แล้วเราก็ไม่กล้าพูดไงเราก็กลัวเด็กๆจะเสียความมั่นใจอย่างเงี้ยเราก็แบบสอนแบบซอฟๆไปคาบนั้นแต่คือ เต่าเหยียบโลกเถอะนะ